จะไปแล้วอีกนิดนึง ยิงก่อนเลยแล้วกัน ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนอีกโอ้ย ล่วง นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะอ๋อติดไฟติดไฟ เอาเดินไปติดไฟเฉยเลยเฮ้ยโอ้โห ต่อขออีกคนขออีกคน นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงเอาเดินไปติดไฟอีกเรียบร้อยเลยต่อไปเลยกัน ฟาดบิดไปเลย ฟาดบิดไป เฮ้ยแต่เราไม่มีดาบนี่หว่า
<laughs> No, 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 no.
รอมันขึ้นมารอมันขึ้นมา ไป ไป หวัดดีเพื่อน หวัดดีอ๋อมันวิ่งหนีทำไมอ่ะ เฮ้ยกูมือเปล่าเฮ้ย กูมือเปล่า กูมือเปล่าอะไรของมึงเนี่ย กูมือเปล่าเฮ้ย เมื่อกี้มันก็ควักดาบอยู่ใช่ไหม อะไรของมันวะดาบเลยสักกระบอกหนึ่งแม่ให้ตายเทโลบินฮูดแอบ นี่อะไรวะเนี่ยโอ้โห สวรรค์ โอ้โหคูแต่ไดมอนด์นะจังหวะเนี้ย
Oh shit. Here we go again.
ตดวะ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะเอ้าบินบินบินเรียบร้อยเรียบร้อย ไหนเลยคนโอ้ยสตีฟสตีฟ lucky block อยู่ไหนเจอแล้ว เยี่ยมโอ้ยดาบไฟดาบไฟ เยี่ยมไปเลยโอ้ยมาได้อยู่นะเนี่ยอ๋อติดพิษเหรอเนี่ย โอ้ติดพิษอย่างนี้ ต้องสังหารซะหน่อยแล้วจะไปไหน อะไรวะเนี่ย นี่ไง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 โอ้ยกูติดพิษด้วยนี่วะกูติดพิษด้วย เอาแตก โอ้โหแล้วเกาะนี้มันอะไรกันวะเนี่ยแล้วนี่ไงนี่ไง one shot one kill เอ๊ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ยอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยเอา ลาก่อนเพื่อน โอ้ไม่ นี่ นี่เอากระสุนหมดเอากระสุนหมด กระสุนก็หมด ไม่นะเพื่อนลาก่อน ลาก่อน โอ้ จะไปแล้วอีกนิดนึงจะไปแล้วอีกนิดนึง อ๋อมองอะไรเฮ้ย มองอะไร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  จะหนีไปไหนมานี่ โอ้ยโอ้ย ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนเรียบร้อยอะไรของมันวะ อะไร นี่เอาเฮ้ยแม่งเอ้ยโหยอีกนิดเดียวเอง โอ้ยเอางี้เลยเหรอ เอาปิดทำไมนี้เฮ้ยมาติดไฟมาติดไฟมาติดไฟ จังหวะนี้ต้องรีบไปแล้วเอาไงดีวะเนี่ย โอ้โหมาติดอย่างมุมอีกโอ้ โอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอ้ยไปกินเอาไปกิน เกือบโดน อ้าวเฮียแล้วเฮียแล้วโอ้ยเกือบไปแล้วโอ้โห โอ้ยเฮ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 ้ยมันมาทำไมกันเยอะแยะมาทำไมกันเยอะแยะเอา ไม่ มึงต้องตายก่อนกูมึงต้องตายก่อนกูเอาไปแดกเอาไปแดกเยอะๆเลยเฮ้ยเฮ้ยยังรอดอยู่ยังมีสิทธิ์รอดยังมีสิทธิ์รอดอยู่ มากัดมาเลยลูกกัดมันโอ้โหแม่งเอ้ย หมา หมาหมา หมาหมา ฮะห้าวนักหรอฮะ เอามันเลยเพื่อนเอามันเอามัน เอามัน ดาบพังเหรอจ๊ะดาบพังเหรอจ๊ะ โอ้ เอา โอ้ติดไฟ นี่ไง นี่ไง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  โอ้โห ติดไฟติดไฟ อ้าวล่วงเอง เอา ตาย โดนยาพิษกูตายเลย เอา อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้โห โคตรเฟี้ยวโอ้โห เอาโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ อะไรวะ เขี่ยแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะคะ